ภาวะกระดูกเสื่อมกระดูกพรุนกำลังทำให้คุณกังวลใจอยู่หรือเปล่าคะ โรคกระดูกพรุนเป็นภัยเงียบที่ค่อยๆเกิดขึ้น โดยช่วงแรกจะไม่แสดงอาการ คนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยสนใจที่จะดูแลป้องกันอย่างจริงจัง ซึ่งผลร้ายที่จะตามมาอาจถึงขั้นพิการ และเป็นเหตุทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ อาการที่สังเกตได้คือ ส่วนสูงเริ่มลดลง และเมื่อกระดูกสันหลังยุบตัวก็จะทำให้หลังค่อมและเตี้ยลง รู้สึกปวดลึกๆที่กระดูก อาการปวดจะค่อยๆรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะข้อเข่า ข้อเท้า ข้อมือ ข้อสะโพก ข้อต่อกระดูกสันหลัง และกระดูกคอค่ะ ทั้งนี้ยังพบความเสี่ยงในผู้ป่วยกระดูกสะโพกหักจากโรคกระดูกพรุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเสียชีวิตภายในหนึ่งปี สามสิบเปอร์เซ็นต์ พิการถาวร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้เครื่องช่วยพยุงในการเดิน และ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้เหมือนก่อน การแพทย์จีนได้จัดภาวะกระดูกพรุนให้อยู่ในกลุ่มโรคที่เกิดขึ้นจากภาวะไตอ่อนแอ ร่วมกับการพร่องลงของพลังชีพและเลือด ไตมีหน้าที่ในการควบคุมความแข็งแกร่งของกระดูกและการสร้างวิตามินดี แคลเซียม และฟอสฟอรัส หากไตอ่อนแอลง กระดูกก็จะผุกร่อน ทั้งพลังชีพและเลือดที่พร่องลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นนั้น ก็จะส่งผลกระทบต่อการดูดซึม ลำเลียง และการเก็บสะสมแคลเซียม จึงเป็นอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้กระดูกพรุนค่ะ สำหรับการรักษาภาวะกระดูกเสื่อมหรือกระดูกพรุน การแพทย์จีนจึงนิยมใช้วิธีการบำรุงไตควบคู่กับการบำรุงพลังชีพและเลือด เพื่อบำรุงกระดูกให้แข็งแรงและลดภาวะกระดูกพรุน โดยนิยมใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเข้มข้น จากการวิจัยและทดลองทางการแพทย์และเภสัชวิทยาในปัจจุบันพบว่า ยาสมุนไพรจีนที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด ทั้งคงผลการรักษาได้ยาวนาน เนื่องจากสามารถสกัดและควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำและคงที่ โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อกระตุ้นให้ต่อมพิษและต่อมหมวกไตทำงานได้ดีขึ้น เพื่อช่วยปรับระดับฮอร์โมนในร่างกายให้สมดุล เพิ่มความหนาแน่นของกระดูกและปริมาณของมวลกระดูก ส่งเสริมการสังเคราะห์แร่ธาตุในเนื้อกระดูก กระตุ้นการสร้างกระดูกใหม่ ยับยั้งการสลายกระดูก แก้ไขภาวะดุลแคลเซียมเป็นลบ ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นค่ะ กระดูกจึงแข็งแรง หนาแน่นขึ้นและมีความยืดหยุ่น ทนทานต่อแรงกระแทกจากการเคลื่อนไหวได้ดี ข้อดี กระดูกแข็งแรง จึงช่วยให้คุณคล่องแคล่ว ว่องไว ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ สะดวกต่อการออกกำลังกายซึ่งจะเป็นผลดีต่อสุขภาพในอนาคตอีกด้วยค่ะ ศาสตร์การแพทย์จีนผนวกกับนวัตกรรมสมุนไพรจีน จึงช่วยให้คุณมีข้อดีและกระดูกแข็งแรงได้ไม่ยากเลยค่ะ สุขภาพดี ชีวิตสดใส ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า